ฉันนะนะเที่ยวตามคุณดักไปโน่นไปนี่ แต่ฉันไม่ได้คิดเลยว่าจะมีแต่สร้างภาระให้เขาอยู่เรื่อย แค่เพราะฉันอยากเจอเขา แค่เพราะฉันอยากอยู่ใกล้เขา ฉันน่ะคิดได้เพียงแค่นี้เท่านั้นเอง ไม่เคยคิดว่าเขาต้องการอะไร และสิ่งที่เขาวาดหวังไว้คืออะไร ฉันไม่เคยคิดถึงเลย
นบ นบ
มึงไปไกล
ไอ้
แม่งบังกูทุกช็อตเลย
โอ้ย โดนใครแทงเมื่อกี้
ทำไมเกมมันจะจบแล้ว
พี่คะ พี่คะเป็นอะไรไปเหรอคะ
ดูทีมกูดิ
นึกว่าเป็น ticket นึกว่าเป็น ticket นึกว่าเป็น
ตายแล้วมั้งน่ะ เงียบชิบเลย
มา
ไอ้แยกอะไรแทงฟอสใครยิงก่อนวะ
ทำไม
เห็นเมื่อกี้